อันนี้ผมทดสอบนะฮะ ความทนทานให้พี่นะไฟยังติดอยู่นะครับอันนี้นะอันนี้ผ้ารองของพี่ไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ผ้ารองกล่องนะครับไม่เป็นรอยแน่นอนทุบแบบแรงเลยนะครับ ปืนคงไม่แรงขนาดนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะติดเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะนี่นะครับนี่เห็นไหมฮะ ยังติดเหมือนเดิมแต่ไม่มีรอยนะเพราะผมผ้ารองไว้นะครับนี่เทสก่อนส่งให้พี่เลยนะครับ รอบ2นะครับนี่ยังติดอยู่นะฮะเทสกับเก้าอี้ที่มีนวมนะครับไม่เป็นรอยแน่นอนเพราะนี่เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็นของไม่ดีเนี่ย มันดับไปแล้วนะครับ ดูนะฮะเนี่ยไฟยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ กล้องจุดแดงสุดทนในตำนานนะครับ Eotech 551 นะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับไม่ใช่เกรดถูกนะฮะตามแพลตฟอร์มไม่ใช่อันนี้เป็นเกรดสูงนะครับ 1,000 กว่าบาทแต่บอกเลยว่าทนโคตรเลยนะครับแล้วก็ต้นคลิปก็เห็นแล้วเนาะผมจะ test แบบนั้นก่อนส่งทุกตัวนะครับลูกค้านี่ชอบมากแล้วมันทนจริงๆนะครับ